สวัสดีครับท่านสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สสชสอหรือเราเรียกเต็มว่าสมาชิก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สหกรณ์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สสชสอเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะจัดให้เป็นสวัสดิการของ สมาชิกสหกรณ์ซึ่งเป็นสมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย อันนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์ในเรื่องของการฌาปนกิจนะครับ นอกจากนั้นวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการจัดสวัสดิการครั้งนี้ก็เพื่อต้องการที่จะให้เป็น ประกันความมั่นคงของครอบครัวของสมาชิกของท่านนะครับ โดยจะ มีการที่จะเป็นเงินสงเคราะห์ซึ่งปัจจุบันเนี้ย ผ่านมาแล้ว 3 ปี ก็มีการจ่ายเงินสงเคราะห์นะครับ ก็ไม่น้อยกว่า 600,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็เป็นการสงเคราะห์ในการจัดการศพนะครับ 10% จะจ่ายภายใน 7 วันนะครับ ที่เหลือก็ จะจ่ายภายไม่เกิน 90 วัน ซึ่งสมาคมก็ได้ดำเนินการ ให้สมาชิกซึ่งเสียชีวิตไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ นอกจากเป็นการสงเคราะห์ในเรื่องของ การฌาปนกิจแล้วนะครับ ก็เป็นหลักประกันอย่างหนึ่งนะครับ ที่ท่านสมาชิกจะได้ก็คือประกันในเรื่องของครอบครัวหรือทายาทที่ ของสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานของท่านที่ยังเรียนหนังสืออยู่ หรือเป็น เรื่องธุรกิจเรื่องของการค้าเรื่องอะไรที่จะมีเงินส่วนหนึ่งที่เป็นการสงเคราะห์ในครอบครัว อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสวัสดิการที่จะให้กับสมาชิก สมาคมได้ก่อตั้งมาเข้าสู่ปีที่ 3 นะครับท่าน แล้วก็มีในปัจจุบันนี้มีสมาชิกเกินกว่า 200,000 คนนะครับ แล้วก็ในรอบของปี 2557 ก็จะมีการ รับสมัคร รอบที่ 1/2557 ในระหว่างเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ในการสมัครนะครับ คุณสมบัติที่สำคัญของ การที่จะสมัครเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ของสสชสเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของ 1 ท่านจะต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์ ออมทรัพย์ที่เป็นสมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย 2 ท่านจะต้องเป็นสมาชิกประเภทสามัญของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ที่ เป็นสายวิตามสายวิชาชีพนะครับ ข้อที่ 3 ท่านจะต้องมีเป็นบุคคลที่มีสุขภาพแข็งแรงในวันที่สมัครนะครับ อันนั้นก็เป็นคุณสมบัติ สำคัญนะครับ จะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้นะครับ ในรอบ 1/2557 นี้นะครับ เรื่องอายุก็จะมีส่วนในการเป็นคุณสมบัติที่ถูกกำหนดไว้ก็คือในช่วงนี้จะเปิดให้ผู้ที่มีอายุไม่ต่ำ ไม่เกิน 60 ปีครับก็ยังสมัครเป็นสมาชิกได้ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ ในการสมัครหรือรายละเอียดในการสมัครเอกสารในการสมัครท่านสามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ประสานงานที่สหกรณ์ที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่ที่เปิดเป็นศูนย์ประสานงานนะครับ หรือท่านจะ เข้ามาดูในข้อมูลใน เว็บไซต์ของสมาคมได้ นะครับ www.fscct.or.th นะครับแล้วก็หรือจะสามารถดาวน์โหลดในเรื่องของเอกสารใบสมัครต่างๆ ได้รายละเอียดก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์ของสมาคม นะครับ ก็ในรอบนี้ก็หวังว่าท่านจะ ได้ รีบสมัครนะครับ เพราะว่าเป็นรอบที่ทางสมาคมก็ยังให้ผู้ที่อายุไม่เกิน 60 ได้สามารถสมัครได้อยู่ ซึ่งในอนาคตเนี่ย ทางสมาคมก็จะมีการที่จะลดอายุลงไปนะครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่ามีผู้สมัครกว่า 200,000 คนนะครับ ผลที่รับการดำเนินงานของสมาคม เราก็ได้ ช่วยสงเคราะห์ศพไปเป็นจำนวนหนึ่ง นะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเจนว่าใน ครอบครัวที่ได้รับเงินสงเคราะห์นั้นก็สามารถที่จะช่วยเหลือเป็นหลักประกันในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของธุรกิจที่ดำเนินการอยู่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เรื่องที่ทางสมาคมได้พยายามก่อตั้งขึ้น เพื่อที่จะให้เป็นสวัสดิการอย่างแท้จริงของบรรดาสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ ที่เป็นสมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ นอกจาก เราได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ผมได้กล่าวไปแล้ว อันนี้เราก็ใช้หลักของสหกรณ์ในการที่จะช่วยเหลือรวมตัวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ในอนาคตนะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สสชสจะเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญที่จะเยียวยาช่วยเหลือนะครับ หลังจากที่ เราเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เป็นหลักประกันให้บุตรให้ลูกหลานหรือทายาทของเราได้สบายใจในเรื่องของการที่จะ ไม่ประสบกับความเดือดร้อนนะครับ ก็หวังว่าท่านจะ ได้ ให้ความสำคัญในเรื่องของประกันความเสี่ยง สิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะดูในรายละเอียดดังที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ